ตอนนี้ได้เต็มตัวแล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับผม ก็ตื่นเต้นครับ ก็นี่เป็นเรื่องแรกด้วยที่มาทำกับพี่ชอตแล้วก็คือหมายถึงว่าเป็นเรื่องแรกที่เราเรารับงานหลังจากเป็นนักแสดงอิสระก็ก็ตื่นเต้นครับ
เออจริงๆห่างหายจากการทำงานไปนานไหมคะ
ไม่ยังยังยัง
อืม
ยังทำงานอยู่เรื่อยๆก็ติดโควิดเหมือนกับนักแสดงทุกคนแหละครับ
อืมอืมอืมพอพอได้ออกมาแล้วแบบ feel การทำงานมันเหมือนเดิมหรือมันต่างจากเดิมไหมกับการไม่มีสังกัด
ก็จริงๆต้องบอกว่าเนื่องจากนี้เป็นงานแรกเนาะมันก็คือเป็นการเรียนรู้ของผมว่าว่ามันจะต่างหรือว่ามันมีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่าเป็นโลกใหม่ดีกว่า
อืม เออ
จริงๆมันตัดสินใจนานมาเพราะในช่วงที่ผ่านมามันช่วงโควิดด้วยมันจะต้องมีปัจจัยหลายอย่าง
นานนานครับจริงๆตัดสินใจมาสักพักใหญ่แล้วครับแล้วก็ประกอบกับตอนของช่องสามมันหมดสัญญาพอดีก็เลยขอเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ว่าเราเราจะขอลองแบบไม่ต่อสัญญาเพื่อที่จะรับงานได้มากขึ้นเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าแบบเออข้างนอกเขาทำงานกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจริงอย่างอย่าง
แต่เห็นว่าก่อนหน้านี้เรามีท้อใจว่าเอออยากจะออกจากวงการไม่อยากจะทำแล้ววงการบันเทิง
อ๋อที่ให้สัมภาษณ์ไปอันนั้นหลายปีแล้วครับอันนั้นหลายปีแล้วเห็นเห็นพาดหัวข่าวอาจจะมีสัมภาษณ์เมื่อวันก่อนเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอันนั้นเป็นเรื่องหลายปีแล้วครับก็ก็อันนั้นไม่ไม่เกี่ยวและไม่ได้อยากออกแล้วครับตอนนี้อยากอยู่
แสดงว่า moment นั้นมันมันไม่มีแล้ว
<laughs> มันแค่เป็น moment ที่แบบว่า moment down ๆของเราอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออ
อืม
fail อะไรอย่างเงี้ยครับ
และอะไรที่มันทำให้เรากลับมาฮึดกันอีกครั้งว่าเรา
ก็ผู้ใหญ่เนี่ยแหละครับให้โอกาสดึงเรากลับมาทำงานแล้วเราพอกลับมาทำงานที่นี่เรารู้สึกว่าเออเราเราก็มีมีผู้ใหญ่เมตตาแล้วเราก็ทำได้มีผู้ใหญ่ให้โอกาสเงี้ยก็ทำต่อแล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นแล้วโอเคขึ้นมากๆเลยอะไรเงี้ย
อืม อืมอย่างอย่างตอนตัดสินใจไม่ไม่ต่อสัญญาแบบเนี้ยมันมีความคิดว่าแบบเฮ้ยแบบเราออกมาเราจะงานน้อยลง
เคว้งไหม
ก็จริงๆต้องบอกว่าช่องสามเนี่ยเป็นเหมือนบ้านเป็นเหมือน
หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
safe zone ของผมเลยคือรู้สึกว่าแบบเราเราก็เราก็เกรงใจผู้ใหญ่แล้วก็ให้ความเคารพเขาแล้วก็ตรงนั้นนะคือมันมันเป็น
อืม
safe zone ของเราจริงๆเราเราออกมาแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนต่อหรือมั่นคงหรือเปล่าแต่ว่าเราก็อยากลองท้าทายตัวเองดูว่ามันมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปมากมากน้อยแค่ไหนอะครับ
อืมอืมจริงๆการรับงานเองมันต้องแบบยังยังมีผู้จัดการส่วนตัวไหมคะ
มีมีผู้จัดการครับ
อืมอืม
ก็มีผู้จัดการช่วยดูสแกนงานให้ครับ
อืมอืมอย่างนี้นอกจากงานละครเองเรื่องอื่นๆตอนนี้มีคนมาจีบจีบยังคะ
อ่า เรื่องอื่นๆหมายถึงพวกงานพิธีกรอะไร <laughs> ยังยังก่อนครับอันเนี้ยก็ก็ทำงานด้านการแสดงไปก่อนครับ
อ่า เออ
สิ่งที่เราคาดหวังจากการเป็นนักแสดงอิสระของเราอย่างแบบว่าได้เรียนรู้อะไรยังไงบ้างกับการหรือว่าเปลี่ยน
ก็
ทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลักๆก็จะเป็นเรื่องของของประสบการณ์ที่ได้ได้แบบเจอกองใหม่ๆเจอนักแสดงหน้าใหม่ๆเจอบรรยากาศการทำงานใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับหลักๆเลยเพราะว่าจะได้เรียนเรียนรู้ว่าแบบเราเราพัฒนาตัวเองไปได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
มันมันยากไหมกับการที่เรามาเป็นนักแสดงอิสระในช่วงโควิด
เห็นว่า
อย่างนี้แล้วมันตัดโอกาสการทำงานของเราไปหลายอย่าง
เอ่อผมว่าก็จริงๆมันเป็นทั้งมีทั้งดีและไม่ดีคือตอนช่วงโควิดเนี่ยเราก็ได้ทบทวนตัวเองมากขึ้นว่าเออเราพร้อมแค่ไหนที่จะออกมาเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เห็นว่าพี่หนิงสนใจเราด้ด้วย
อ่ะ
อะไรนะครับ
พี่หนิง
พี่หนิง
อ๋อพี่หนิง
ออกรายการปุ๊บพี่หนิงชวน
ก็ไปออกรายการก็ก็พี่หนิงก็ทักว่าเออหน้าตาเราเนี่ยพี่ชอบสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยเหมาะเหมาะไปเล่นอะไรอย่างงี้
จีบยังคะจีบให้มาเล่นละคร
เออได้ไหมคะ
<laughs> ก็
ด้วย
พร้อมไหม
คุยคุยกันเดี๋ยวต้องรอรอบอกผู้จัดการเลยครับ
เออแต่ก็พร้อมรับงานเนาะถ้ามีงาน
พร้อมรับงานเสมอครับยินดีครับ
เนื้อหอมไหมคะพอเป็นนักแสดงอิสระ
ก็รู้สึกว่ามีมีคนติดต่อมาเยอะครับก็ดีใจที่มีคนคนเมตตาเยอะครับ
ไป อ่าความรักค่ะ
ครับ ความรักเหรอครับผม
กับกับอุ้มเป็นไงคะ
เราได้มีปรึกษาเขาไหมเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นนางเอกช่องแล้วเรา
กับอุ้มครับ นี่คือ คือคือตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าแบบว่าความสัมพันธ์กับน้องเนี่ยคือไอ้นี่เป็นถึงขั้นเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆต้องบอกว่าคือเป็นน้องที่สนิทกันครับผม
อ๋อ
อย่าเพิ่งคนเข้าใจจิ้นกันมากอะไรเงี้ยแล้วผมก็สนิทกันมากแล้วก็ล่าสุดก็คือร่วมงานกับน้องในเรื่องพูดแม่น้ำโขงด้วย
อ่า อ่
อ่า
อะไรอย่างนี้ครับ
า แต่ไม่ได้เป็นแฟนกัน
อ้าวแต่พี่เข้าใจมันก็ตอบว่าเราเป็นแฟนกันนะ
เออ
พี่เข้าใจอย่างนั้นจริงๆนะ
<laughs> เข้าใจอย่างนั้นจริงๆจริงๆไม่ใช่ครับใจเย็นๆเนาะ <laughs> ยังยังไม่ผมยังบอกได้ว่าผมยัง
อ๋อ
โสด
โสดแต่ว่าไม่เต็มปากเต็มคำแล้วกันก็มีคนคุยอยู่
ตรงไหนมันไม่เต็มมั่ง
ก็คืออุ้มไหม
ตรงคำไหนมันไม่เต็ม
<laughs> คือคือเราเราเราเป็นคนเลือกเยอะแล้วเราต้องการมั่นใจในเรื่องเรื่องของความรักเรื่องของอะไรอย่างนี้มากมากครับ
อืม แสดงว่าที่ผ่านมาทุกคนเข้าใจผิดว่าเราเป็นแฟนกัน
ยังไม่อยากให้เข้าใจอะไรแบบนั้นนะแล้วก็ยังคือคือคือหมายถึงว่าเรื่องเรื่องคู่จิ้นเนี่ยคือคือเข้าใจว่าแฟนคลับเชียร์มากๆ
มีเข้าใจผิด
เออ
แต่ก็ก็อยากให้เชียร์คู่จิ้นคู่อื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำงานร่วมงานกับนักแสดงอื่นๆด้วยอะไร
เออ
อ่ะแล้วพอคนเข้าใจผิดว่าเป็นแฟนกันเราคุยกันไหมหรือว่ายังไง
อย่างเงี้ย ก็คุยกันได้คุยกับน้องไปกองก็เจอกันตลอดก็คือจริงๆน้องก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีคนจับจิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออแล้วคนที่เราคุยคนนั้นน่ะที่ไม่เต็มปากใช่อุ้มไหมคะ
แล้วเออแล้วคนที่เราคุยอะ
ไม่ใช่ครับ
อ่า
แล้วเขาเขาเข้าใจ
โอเคเคลียร์
อ้าม
ไหมคะเขาเข้าใจ
ละอ่า
อ้าม
ไหมอย่างนั้นอะถ้าเรามี
คะ
ฮะ
ข่าวกับอุ้มอย่างเงี้ยเขาตัวเขาเองอะคนที่เรา
หมายถึงว่า
มันต้องไปเคลียร์เขา
คนคนที่เราคุย
คือคือก็รู้อยู่แล้วว่านี่เป็นงานครับ
ไหมว่า
อืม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 ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเนาะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ
เออ
คนนอกวงการคนนอกวงการ
นอกวงการล่ะคะ
อ่าไม่บอกได้ไหมเรื่องนี้
เอออ่ะ
แสดงว่ากับอุ้มก็ไม่ใช่แฟนนะ
<laughs> อ่าคือกับน้องเนี่ยคือต้องบอกว่าคือเราเราสนิทกันมากน้องยังไม่อยากให้เข้าใจผิดไปถึงขั้นนั้น
เออ
แค่จิ้นแต่ไม่จริง
อ่า
ทำงานกันได้เออจิ้นจิ้นได้เลย
ทำงานกันได้
happy